อำนาจและหน้าที่ของประธานสภาเทศบาล คลิปนี้เหมาะสำหรับใครแน่นอนครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้บริหารท้องถิ่นของเทศบาล นายกรองนายกที่ปรึกษาและเลขานุการ รวมทั้งสมาชิกสภาเทศบาลทุกคนครับ ผมในฐานะนิติกรนะครับ ขออธิบายถึงอำนาจและหน้าที่ของประธานสภาเทศบาล ตามพระราชบัญญัติเทศบาลปี 2496 และที่แก้ไขเพิ่มเติม รวมทั้งระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้คณะผู้บริหารของเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยได้นำไปปรับใช้ให้ถูกต้องตามกฎหมายครับ ประธานสภาเทศบาลเนี่ยเป็นผู้ที่สมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยเลือกขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมของสภาเทศบาลครับ และนอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการบริหารกิจการของสภาเทศบาล ให้เป็นไปตามระเบียบแบบแผนที่กำหนดไว้ โดยมีอำนาจหน้าที่หลักๆ ดังนี้ครับ 1. อำนวยการประชุมของเทศบาล 2. เป็นผู้แทนของสภาเทศบาล 3. ลงนามในประกาศ ข้อบังคับ และกิจการอื่นใดของสภาเทศบาล 4. รักษาความสงบเรียบร้อยในสภาเทศบาล 5. ควบคุมการจัดทำรายงานการประชุม และระเบียบวาระการประชุม 6. ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนด หรือตามที่สภาเทศบาลมอบหมาย นี่คือ 6 อำนาจหน้าที่หลักๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียด เพื่อนำไปปรับใช้กับการทำงานจริงครับ 1. อำนาจหน้าที่ในการอำนวยการประชุมสภาเทศบาลครับ ประธานสภาเทศบาลเนี่ยมีหน้าที่หลักในการควบคุมและดำเนินการของการประชุมสภาเทศบาลให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย โปร่งใสและเป็นไปตามข้อบังคับการประชุมที่กำหนดไว้ ยกตัวอย่างเช่น การกำหนดวาระการประชุม ประธานสภาเทศบาลเนี่ยมีหน้าที่ปรึกษาหารือร่วมกับนายกเทศมนตรีและก็เลขานุการสภาเทศบาล เพื่อกำหนดวาระการประชุมของสภาเทศบาลในแต่ละครั้ง เช่น การพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี การขออนุมัติโครงการต่างๆ หรือการอภิปรายปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในท้องที่ การควบคุมการอภิปราย เมื่อมีการอภิปรายในที่ประชุมนะครับ ประธานสภาเทศบาลเนี่ยจะทำหน้าที่ควบคุมการแสดงความคิดเห็นของสมาชิกสภาเทศบาล ให้อยู่ในประเด็นไม่ออกนอกเรื่องและใช้ถ้อยคำที่สุภาพ เช่น หากมีสมาชิกสภาเทศบาลเปิดอภิปรายพาดพิงบุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็น แบบนี้นะครับ ประธานสภาเทศบาลนี้อาจเตือนให้สมาชิกผู้นั้นกลับมาอภิปรายให้อยู่ในประเด็น อย่าไปพูดถึงบุคคลภายนอก ต่อมาการรักษาระเบียบและข้อบังคับการประชุมสภา หากมีสมาชิกสภาเทศบาลนะครับประพฤติตนไม่เหมาะสมเช่นส่งเสียงดังในที่ประชุมก่อกวนหรือไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับการประชุมสภาแบบนี้ประธานสภาเทศบาลเนี่ยมีอำนาจตักเตือนหรือสั่งให้สมาชิกผู้นั้นออกไปจากห้องประชุมได้ เพื่อรักษาวินัยและความเรียบร้อยในที่ประชุมสภาเทศบาลครับ อำนาจหน้าที่ข้อที่2เป็นผู้แทนสภาเทศบาล ประธานสภาเทศบาลเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีบทบาทในการเป็นตัวแทนของสภาเทศบาลในกิจการภายนอกต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่น การติดต่อประสานงานกับหน่วยงานภายนอกก็คือนอกเทศบาลนะครับหากสภาเทศบาลเนี่ยมีความจำเป็นต้องติดต่อประสานงานกับหน่วยงานราชการอื่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นหรือว่าภาคเอกชน ประธานสภาเทศบาลนะครับจะต้องเป็นผู้ดำเนินการในฐานะเป็นตัวแทนของสภาเทศบาลเช่นการเข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานราชการในระดับจังหวัดเพื่อหารือเรื่องแผนพัฒนาท้องถิ่น หรือการให้สัมภาษณ์หรือแถลงข่าวในนามย้ำคำว่าในนามของสภาเทศบาลนะครับ หากในนามของเทศบาลนี่จะเป็นนายกแต่หากเป็นการแถลงข่าวในนามของสภาเทศบาลหากมีประเด็นสาธารณะที่เกี่ยวข้องกับกิจการของสภาเทศบาล ประธานสภาเทศบาลเนี่ยอาจเป็นผู้ให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนหรือแถลงข่าวในนามของสภาเทศบาลเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงหรือจุดยืนของสภาเทศบาลครับ อำนาจและหน้าที่ข้อที่3ลงนามในประกาศข้อบังคับเทศบัญญัติหรือกิจการอื่นใดของสภาเทศบาลครับ เอกสารสำคัญต่างๆที่ผ่านการพิจารณาอนุมัติของสภาเทศบาลแล้วต้องได้รับลายมือชื่อของประธานเทศบาล ของประธานสภาเทศบาลเพื่อรับรองความถูกต้องและให้มีผลบังคับใช้ยกตัวอย่างเช่นการลงนามในเทศบัญญัติของเทศบาล เมื่อสภาเทศบาลเนี่ยได้ให้ความเห็นชอบกับร่างเทศบัญญัติใดของเทศบาลแล้วเช่นร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีร่างเทศบัญญัติเกี่ยวกับการจัดเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆประธานสภาเทศบาลเนี่ยต้องลงนามในเทศบัญญัตินั้นๆก่อนที่จะนำไปประกาศใช้หรือประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาในลำดับต่อไป การลงนามในประกาศของสภาเทศบาลกรณีที่สภาเทศบาลเนี่ยมีมติให้มีประกาศในเรื่องใดๆเช่นประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลหรือการประกาศเชิญชวนให้ประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นในประเด็นสาธารณะที่สำคัญ แบบเนี้ยประธานสภาเทศบาลต้องเป็นผู้ลงนามในประกาศนั้นๆ 4. รักษาความสงบเรียบร้อยในสภาเทศบาล ในสภาเทศบาลนะครับไม่ใช่ในตัวเทศบาล ถ้าเป็นตัวเทศบาลเนี่ยต้องเป็นนายกหรือว่าปลัด แต่เนี่ยเราพูดถึงการรักษาความสงบเรียบร้อยในสภาเทศบาลครับ ประธานสภาเทศบาลเนี่ยมีหน้าที่โดยตรงในการรักษาความสงบเรียบร้อยในบริเวณอาคารและพื้นที่ที่เป็นสภาเทศบาล ยกตัวอย่างเช่น การป้องกันการก่อกวนในที่ประชุม หากมีผู้ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในห้องประชุม หรือมีผู้ที่พยายามก่อกวนก่อความวุ่นวาย ประธานสภาเทศบาลมีอำนาจสั่งให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดำเนินการเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในการประชุมสภาเทศบาลได้ครับ การกำหนดขอบเขตและควบคุมการเข้า ออก ประธานสภาเทศบาลเนี่ยสามารถกำหนดมาตรการในการควบคุมการเข้าหรือว่าออกจากอาคารหรือว่าห้องประชุมของสภาเทศบาล หรือพื้นที่บางส่วนเพื่อรักษาความปลอดภัย ความสงบเรียบร้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีการประชุมสภาเทศบาลในเรื่องที่สำคัญหรือว่าเรื่องที่เป็นความลับของทางราชการ 5. อำนาจหน้าที่ในการควบคุมการจัดทำรายงานการประชุมและระเบียบวาระการประชุม เพื่อให้การดำเนินการของสภาเทศบาลเป็นไปด้วยความโปร่งใสและตรวจสอบได้ ประธานสภาเทศบาลเนี่ยมีหน้าที่ในการควบคุมการจัดการเกี่ยวกับเอกสารสำคัญต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การตรวจสอบรายงานการประชุม ภายหลังจากมีการประชุมแต่ละครั้งนะครับ เลขานุการสภาเทศบาลเนี่ยเขาจะจัดทำรายงานการประชุมเป็นเอกสาร ซึ่งประธานสภาเทศบาลนี่มีหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องของรายงานการประชุมนั้น ก่อนที่จะนำเสนอในที่ประชุมเพื่อให้มีการรับรองในลำดับต่อไป การอนุมัติระเบียบวาระการประชุม ก่อนการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยประธานสภาเทศบาลจะต้องตรวจสอบและอนุมัติระเบียบวาระการประชุมที่จัดทำขึ้นโดยเลขานุการสภาเทศบาล เพื่อให้แน่ใจว่าการประชุมนั้นครบถ้วนและถูกต้องตามข้อเท็จจริงครับ อำนาจหน้าที่ข้อที่ 6 ก็คือปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนด หรือตามที่สภาเทศบาลมอบหมาย นอกจากหน้าที่หลักที่กล่าวมาแล้วข้างต้นครับ ประธานสภาเทศบาลเนี่ยยังมีหน้าที่อื่นๆที่ถูกกำหนดโดยกฎหมาย หรือที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษจากมติที่ประชุมของสภาเทศบาล ยกตัวอย่างเช่น การเป็นประธานคณะกรรมการสามัญหรือคณะกรรมการวิสามัญ หากสภาเทศบาลมีมติตั้งคณะกรรมการสามัญขึ้น หรือคณะกรรมการวิสามัญขึ้น เพื่อพิจารณาเรื่องสำคัญเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นการเฉพาะ แบบนี้ประธานสภาเทศบาลเนี่ยอาจได้รับมอบหมายให้เป็นประธานของคณะกรรมการชุดนั้นๆครับ ชุดสามัญหรือว่าชุดวิสามัญนั่นเองครับ การกำกับดูแลงานธุรการของสภาเทศบาล ในบางกรณีนะครับ ประธานสภาเทศบาลอาจมีบทบาทในการกำกับดูแลงานธุรการคืองานเอกสารต่างๆ นั่นแหละ ของเลขานุการสภาเทศบาลครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของสภาเทศบาลให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและก็ถูกต้องครบถ้วนครับ การเข้าใจถึงอำนาจหน้าที่เหล่านี้อย่างถ่องแท้นะครับ จะช่วยให้ประธานสภาเทศบาลเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมาย มีประสิทธิภาพและก็เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ในพบกันใหม่คลิปหน้ากับผมโย่งนิติกรคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ